คุณเคยรู้สึกใช่ไหมคะ ว่าทำไมชีวิตของคุณถึงได้ย่ำแย่ คนในวัยเดียวกันกับคุณ หลายคนเขาประสบความสำเร็จในชีวิต เขามีหน้าที่การงานที่ดี เขามีอาชีพ เขามีรายได้ และเขามีฐานะที่ร่ำรวยขึ้น ในขณะที่คุณไม่มีแม้แต่เงินเก็บ บางคนก็ยังเป็นหนี้สินรุงรัง ชีวิตของคุณไม่ประสบความสำเร็จดังที่ตั้งใจเอาไว้ หรือคุณคิดว่าความมั่งคั่งมันอาจจะเป็นเรื่องที่ไกลเกินเอื้อมเกินไปหรือเปล่า ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่มีทางรวย คุณลองฟังเรื่องนี้ใหม่นะคะ ในความเป็นจริงแล้ว คุณกับคนที่เขารวย มีอะไรที่แตกต่างกัน คุณเองอาจจะเก่งอาจจะดีกว่าเขาหรือบุคคลที่รวยกว่าคุณก็เป็นไปได้ แต่มันต้องมีอะไรบางอย่างสิ ว่าทำไมคนรวยเขาถึงรวย แล้วคนจนทำไมถึงยังจนอยู่ต่อไป เพราะหลายคนที่เริ่มต้นจากศูนย์ บางคนเริ่มต้นจากติดลบ เขายังสามารถเปลี่ยนตัวเองให้เป็นคนที่มีความมั่งคั่งได้ และแน่นอนค่ะ ถ้าคุณลองนำกฎของความมั่งคั่งเก้าประการนี้ไปใช้แล้วล่ะก็ ครูเก๋เชื่อแน่ว่าชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน ข้อที่หนึ่ง คุณจะต้องเปลี่ยนวิธีคิดที่เกี่ยวข้องกับเงิน เรื่องนี้เป็นเรื่องของ mindset ล้วนๆเลยนะคะ คนที่เขาร่ำรวย เขาไม่ได้แค่ทำงานหนัก เขาไม่ได้เอาเวลาทั้งหมดของเขาไปแลกเงิน แต่เขารู้ค่ะ พวกเขามีวิธีคิดเกี่ยวกับเงินที่แตกต่างจากคนทั่วไป พวกเขาไม่ได้มองว่าเงินเป็นสิ่งที่ต้องดิ้นรนหา แต่เขารู้ว่าเงินเป็นเครื่องมือที่จะต้องเรียนรู้ และจะต้องใช้วิธีการเปลี่ยนความคิด จากคำว่าฉันไม่มีเงิน เป็นคำว่าฉันจะสร้างเงินขึ้นมาได้อย่างไร เมื่อไหร่ก็ตามที่คำถามในหัวของคุณมันเปลี่ยน วิธีการต่างๆมันจะตามมาค่ะ ก่อนอื่น เลิกคิดว่าคุณรวยไม่ได้ และตั้งใจเปลี่ยนความคิดในหัวของคุณใหม่ ว่าคุณเองก็เป็นคนหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จและร่ำรวยได้เช่นเดียวกัน ข้อที่สอง หยุดใช้เงินเพื่อสร้างภาพ แต่คุณต้องใช้เงินเพื่อสร้างอนาคต คนส่วนใหญ่จนเพราะว่าพวกเขาใช้เงินไปกับการลดมูลค่า ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าแบรนด์เนม รถหรู หรือของฟุ่มเฟือย ทั้งๆที่ยังไม่มีฐานะที่มั่นคง ถ้าคุณอยากรวย คุณก็ต้องเริ่มใช้เงินไปกับสิ่งที่มีมูลค่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลงทุน เรื่องของทักษะ หรือเรื่องของการทำธุรกิจ ลองปรับเปลี่ยนแนวคิดเกี่ยวกับเงินของคุณใหม่ หลายคนคุณอาจจะเห็นที่ดาราเป็นข่าวดังอยู่ในช่วงที่ผ่านมา ใช้เงินจนเกินตัว ใช้เงินซื้อความฟุ่มเฟือยหรูหรา ใช้เงินเพียงเพื่อให้ทุกคนมองว่าเขาเป็นคนรวย แต่สุดท้ายก็เป็นหนี้หัวโตอยู่ในปัจจุบันไงคะ ข้อที่สาม สร้างแหล่งรายได้มากกว่าหนึ่งช่องทาง เศรษฐีเขาไม่ได้มีรายได้ทางเดียวนะคะ พวกเขามีรายได้หลายทาง พวกเขามีงานประจำ มีธุรกิจ มีรายได้จากการทำอาชีพเสริม มีการลงทุน และก็มีแหล่งต่างๆที่จะทำให้เงินหลั่งไหลเข้ามาค่ะ ถ้าคุณอยากจะหลุดพ้นจากความจน คุณก็ต้องเริ่มต้นสร้างรายได้ หารายได้ให้มากกว่าหนึ่งช่องทาง ใช้เงินให้น้อยกว่าที่หามาได้ เปลี่ยนความคิดเรื่องนี้ให้ได้นะคะ ข้อที่สี่ เศรษฐีทุกคนเขารู้ในเรื่องของการลงทุนค่ะ เขานำเงินของเขาไปลงทุน แต่การลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง บางคนก็เลยเลือกที่จะเอาไปลงทุนในสิ่งที่เขาศึกษาหาความรู้มาแล้วเป็นอย่างดี บางคนเอาไปฝากธนาคารแต่ต้องใช้วิธีการของดอกเบี้ยทบต้น เขาจะไม่ปล่อยให้เงินของเขานอนนิ่งๆ โดยที่ไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย การลงทุนมีหลายแบบไม่ว่าจะลงทุนในหุ้น ลงทุนในกองทุน ลงทุนอสังหาริมทรัพย์ ลงทุนในการทำธุรกิจ แต่ไม่ว่าจะลงทุนในอะไรก็แล้วแต่ คุณต้องศึกษาความเสี่ยงให้ดีก่อน เศรษฐีเขาเข้าใจความลับข้อนี้ดี และเขาก็จะไม่ลงทุนในสิ่งที่เขาไม่มีความรู้เป็นอันขาด ข้อที่ห้า การลงทุนในตัวเองเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด ไม่มีการลงทุนใดให้ผลตอบแทนสูงเท่ากับการลงทุนในตัวเองอีกแล้วค่ะ ลงทุนในตัวเองหมายความว่ายังไง ลงทุนในการพัฒนาความรู้ให้กับตัวเอง ลงทุนในการสร้างทักษะ ลงทุนในการเสริมสร้างประสบการณ์ที่คุณจะไม่มีวันทำให้มันเสื่อมคุณค่าไป ลงทุนในการแต่งตัว ลงทุนในบุคลิกภาพ ลงทุนในสิ่งที่จะทำให้ตัวเองดูดีขึ้น เก่งขึ้น และรายได้ของคุณจะเพิ่มตามขึ้นมาตามศักยภาพที่คุณได้เพิ่มให้กับตัวเองค่ะ ข้อที่หก มีวินัยทางด้านการเงิน คนรวยทุกคนเขารวยขึ้นเรื่อยๆ เพราะว่าเขารู้จักควบคุมเงินของตัวเอง พวกเขาใช้แผนการใช้จ่าย เขารู้จักเก็บออม เขาบริหารเงินได้เป็นอย่างดี และเขามีวินัยในการใช้เงิน เพราะว่าวินัยในการใช้เงินหรือการบริหารจัดการเงิน มันคือกุญแจสำคัญของความมั่งคั่งของเศรษฐีเลยนะคะ ข้อที่เจ็ด เลิกกลัวความล้มเหลว คนจนมักจะมองว่าความล้มเหลวเป็นจุดจบ แต่คนรวยจะมองว่ามันเป็นแค่บทเรียนค่ะ ถ้าคุณอยากประสบความสำเร็จ คุณอยากรวย คุณต้องกล้าลงมือทำ ต่อให้ทำแล้วมันล้มเหลว อย่างน้อยคุณก็จะพอใจ เพราะอย่างน้อยคุณเป็นคนได้ตัดสินใจทำมันเอง ดังนั้นคนรวยเขาลงมือทำทั้งๆที่กลัวค่ะ ข้อที่แปด การเลือกคบคนก็เป็นเรื่องสำคัญมากๆ สภาพแวดล้อม คนที่คุณคบ มีผลต่อความมั่งคั่งของคุณทั้งสิ้น ถ้าคุณอยู่กับคนที่ชอบบ่น คุณก็จะบ่นไปตามเขา ถ้าคุณอยู่กับคนใช้เงินเกินตัว คุณก็จะฟุ่มเฟือยตามเขา คุณอยู่กับคนแบบไหน คุณจะเป็นคนแบบนั้น ดังนั้นจงอยู่กับคนที่จะพาคุณพัฒนาและก้าวไปข้างหน้า คุณต้องออกจากวงเวียนการใช้ชีวิตแบบเดิมๆที่ไม่ทำให้คุณดีขึ้น จงอยู่ใกล้คนที่มีแนวคิดแห่งความสำเร็จ แล้วคุณจะได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างชีวิตที่ดีขึ้นค่ะ ข้อที่เก้า ลงมือทำทันที ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงถ้าคุณรู้ทุกอย่าง แต่คุณไม่คิดจะทำอะไรเลย อย่ารอให้ทุกอย่างพร้อม อย่ารอให้ทุกอย่างสมบูรณ์แบบ คุณเริ่มต้นได้เลยวันนี้นะคะ แม้มันจะเป็นการเริ่มต้นที่ก้าวเล็กๆ แต่คุณก็คือต้องเริ่มที่จะก้าวออกไปค่ะ เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตมันถึงจะเปลี่ยน เห็นหรือยังล่ะคะว่าความมั่งคั่งไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าคุณเริ่มต้นจากจุดไหน แต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณเลือกที่จะเดินไปทิศทางไหน ถ้าคุณคิดว่าวันนี้คุณไม่มีทางเปลี่ยนชีวิตได้ คุณก็จะอยู่แบบนี้ไปตลอด แต่ถ้าคุณคิดว่าคุณไม่เอาแล้วชีวิตแบบเดิมๆ คุณพร้อมที่จะใช้กฎทั้งเก้าข้อนี้ในการเปลี่ยนแปลงชีวิต คุณก็จะก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งความมั่งคั่งค่ะ ครูเก๋ทบทวนให้อีกรอบนะคะว่ากฎทั้งเก้าข้อมีอะไรบ้าง ข้อที่หนึ่ง เปลี่ยนวิธีคิดเกี่ยวกับเงิน ข้อที่สอง หยุดใช้เงินสร้างภาพ ข้อที่สาม หาแหล่งรายได้มากกว่าหนึ่งทาง ข้อสี่ ใช้พลังของการลงทุนหรือดอกเบี้ยทบต้น ข้อห้า ลงทุนในตัวเองก่อนเสมอ ข้อหก มีวินัยทางการเงิน ข้อเจ็ด เลิกกลัว ข้อแปด เลือกคบคนที่ดี และข้อเก้า ลงมือทำค่ะ กฎเก้าข้อนี้จะช่วยให้คุณเปลี่ยนแปลงชีวิต และจะสร้างเส้นทางสู่ความมั่งคั่งให้กับคุณได้ อย่าปล่อยให้ชีวิตของคุณอยู่ในสภาพเดิม รีบลงมือทำ แล้วคุณจะเห็นความเปลี่ยนแปลงค่ะ และถ้าคุณชื่นชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง podcast ครูเก๋สเตชันไว้นะคะ ครูเก๋ลงคลิปและแรงบันดาลใจดีๆแบบนี้ให้กับคุณในทุกวันค่ะ สวัสดีค่ะ